ใส่แว่นแป๊บหนึ่งเห็นในปกคลิปผมใส่ใช่ไหมผมก็ต้องใส่ด้วย <laughs> เนี่ยเป็นไงโคตรเท่ แว่นไมค์ครับ20 บาทซื้อหน้าปากซอยมา <laughs> เนี่ยเป็นไงโคตรเท่อ่ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGoTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ตามชื่อคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยนั่นก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ของช่องผมนั่นก็คือ GGwowGoTV เองนะครับผมเนาะซึ่งหัวข้อที่ผมจะมาประชาสัมพันธ์ในหน้าที่นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ ตัวผมเนี่ยน่ายินดีและดีใจมากที่ในที่สุดผมได้ทำสิ่งสิ่งนี้แล้วก็ได้สิ่งเนี้ยเข้ามาในตัวสักทีอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนะผมว่าหลายๆคนน่าจะยินดีกับเรื่องนี้ที่ผมแบบได้ทำสิ่งนี้สักทีหรือว่าเข้าในตัวสักทีนะกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันก็ต้องขอดักก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการปิดช่องของ GGwowGoTV นะครับเหตุผลที่ผมพูดงี้เพราะเผื่อบางคนคิดว่าเฮ้ยเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ผมจะมาปิดช่องของ GGwowGoTV หรือเปล่าความจริงคือไม่ใช่นะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวผมล้วนๆนะครับไม่ได้มีการส่วนเกี่ยวข้องกับปิดช่องอะไรทั้งสิ้นคือถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ถามแต่ว่า พูดเผื่อไว้ก่อน ในวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมเคยเกริ่นเมื่อกี้นี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะยินดีและรวมถึงตัวผมที่ในที่สุดผมก็ได้สิ่งสิ่งนี้ เข้ามาในตัวสักทีซึ่งสิ่งที่ผมพูดถึงนั่นก็คือตอนนี้นะครับตัวผมเนี่ยได้มีงานทำเป็นของตัวเองแล้วนะครับ บอกตรงๆนะครับว่าดีใจมากที่ในที่สุดมีงานทำเป็นของตัวเองแล้วผมหลังจากที่ตามหามานานแสนนานแล้วก็ มากๆนะผมในที่สุดก็ได้งานเข้าตัวสักที นะครับผมก็สำหรับงานที่ผมได้ทำก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ Mr. DIY นะผมที่สาขา โลตัสรังสิต นะครับผมเป็น เกี่ยวกับพนักงานแคชเชียร์นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางผมเองเนี่ย ได้เริ่มงานนะครับในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ก็คือคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือวันที่ 25 ตอนประมาณ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแล้วนะผมเพิ่งมาอัดตอนนี้เหตุผลที่ผมอัดช้านี่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมผมไปดูหนังมา เพราะว่าวันนี้เมเจอร์เนี่ยเป็นวันฉลองครบรอบ 31 ปีของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ในภายหลังว่าอ้าววันที่ 25 ของพฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันฉลองครบรอบ 31 ปี ซึ่งถึงว่าแหละทำไมถึงวันที่ 24 เนี่ยมีการลดราคาป๊อปคอร์นขนาด 46 ออนซ์ประมาณ 31 บาท ที่แท้ อ๋อ เป็นวันฉลองครบรอบของเมเจอร์นี่เอง ถึงว่าแหละทำไมวันนี้แม่งลดราคาโรงหนังที่นั่งประมาณ 31 บาท แล้วคนดูคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะเหี้ยๆคือใช้คำว่าเยอะเหี้ยๆได้เลย แล้วผมเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยมาดูหนังแล้วมั้ง เพราะว่ามัน 31 บาท ยกเว้นเรื่องใหม่ที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงอันนั้นเป็นเรื่องใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเก่าเลยมานี้อย่างที่ผมไปดูมาคือเรื่องสี่เสือมา โอ้โห คนคือโอ้เกือบเต็มโรงอ่ะ คือคนเยอะมาก เยอะในรอบหลายปีที่ผมมาดูหนังอะไรมานี้นะครับอ่ะนอกเรื่องมาเยอะแล้วอ่ะก็ตามที่บอกก็คือตอนนี้เราได้งานทำเป็นของตัวเองแล้วก็ดีใจมาก ซึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมผมอะใฝ่ฝัน อยากทำงานแถวบ้านตัวเองมาก จริงๆบ้านที่ผมคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเผื่อบางคนเข้าใจผิดว่าบ้านที่ผมอยู่เนี่ยมันคือบ้านแถวต่างจังหวัดลพบุรีหรือเปล่า ความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับ บ้านนั้นที่ผมอยู่มันเป็นบ้านของป้าผม แล้วผมมาขอมาอยู่ในอาศัยเขาเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นญาติเขาแล้วปกติอ่ะด้วยความที่ในสมัยตอนเด็กเนาะ แม่ผมเนี่ยเขาให้ป้าผมเนี่ย มาฝากดูแลตอนผมสมัยเด็กๆ และทีนี้ก็อยู่จนถาวรจนอายุประมาณจะ 25 ปีแล้วตอนนี้ 24 นะ ปีหน้า 25 ปีแล้ว อยู่คือผมอยู่จน 24 อ่ะ อยู่จน 24 อยู่อย่างนั้นน่ะอยู่แบบวนลูปวนลูปวนลูปเลยมาเนี่ยวนลูปไปเรื่อยเปื่อยอะไรมานี้จนสุดท้ายก็แบบ มีงานทำเป็นของตัวเองแล้ว นะผมเนาะอ่ะก็คือตามที่บอกแหละ คือผมใฝ่ฝัน มานานแล้วว่าผมเนี่ยอยากอยู่แถวปทุมถาวรสักทีพ่อรู้ไหม เวลาผมจะไปดูหนัง หรือไปซื้อของอะไรนั่นนู่นนี่อ่ะมันจะได้สะดวกแล้วอีกส่วนหนึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมถึง อยากอยู่ที่นี่ถาวรเพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ นี่ท่านกะจะให้ผมดูทุกเรื่องเลยใช่ไหมก็คือท่านโทโมยุกิครับท่านโกเนี่ย ท่านโทโมยุกิหรือว่าท่านโกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยถามตลอดว่าท่านพีจะดูเรื่องนี้ไหมท่านพีจะดูเรื่องนั้นไหมซึ่งปกติผมจะเป็นคนที่คอย ห้ามท่านโกตลอดว่าท่านผมไม่สามารถระบุได้เพราะว่า ด้วยความที่ตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยผมมาอยู่แถวปทุมถาวรแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่ผมอยากดูผมสามารถไปดูได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเนี้ยผมสมัครบัตร M Pass แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ย ตั้งแต่วันที่ 23 หรือ 24 เออใช่ใช่ใช่ประมาณ 23 พฤศจิกายนถึงวันที่ 23 ธันวาคม ระหว่างช่วง1เดือนเนี้ยเรื่องไหนก็ตามที่มันกำลังฉายอยู่ เรื่องนั้นอ่ะผมสามารถดูได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Five Nights at Freddy ภาค 2 ซึ่งเรื่องนั้นผมไปดูแน่นอน เพราะว่าผมมี M Plus อยู่ มี M Plus อยู่นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น เรื่องไหนที่ท่านโกแกถาม ผมไปดูแน่นอน 100%แล้วก็บวกกับเวลาจะไปซื้อของเชียร์อะไร ผมสามารถไปได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะเรากลับมาที่เรื่องงานต่อก็ตามนั่นแหละคือผมได้ทำงานที่ Mr. DIY นะผมสาขาโลตัสรังสิตอยู่ในตำแหน่งแคชเชียร์ก็ ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมนะครับว่าหวังว่าเราจะผ่าน ไปด้วยกัน นะผม <laughs> คือเราผ่านไปด้วยกันคือหมายถึงทุกคนนะให้กำลังใจผมว่าเออแบบหวังว่าผมจะผ่านงานนี้ไปได้ดี ซึ่งแน่นอนว่าผมได้ตำแหน่งที่เรียกได้ว่า โอ้โห perfect <laughs> ตำแหน่ง perfect ก็คือแคชเชียร์ ซึ่งแน่นอนว่าแคชเชียร์ขึ้นชื่อเป็นตำแหน่งที่น่าจะหนักที่สุดของ ตำแหน่งทุกงานแล้ว แต่ก็รอดูสถานการณ์จริงอีกทีนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าคิดมากไปก็ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเนาะคุณผู้ชมเนาะเออนะฮะก็แน่นอนว่าเขาก็มีกฎของแรงงานเนาะก็ถ้าเกิดว่าเรามาสมัคร ช่วงแรก นะครับ ก็เขาเหมือนรู้สึกว่าตัวเราจะอยู่ในสถานะ เป็นคนฝึกงานก็คือฝึกงานประมาณ 3 เดือนนะผมเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราทำรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคก็ เผลอๆก็อาจจะบรรจุเรานะครับผมเนาะก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านที่ ติดตามช่องผมนะครับ ว่าขอให้ผมได้ ทำงานที่ Mr. DIY ได้แบบยาวๆนะผมเนาะอ่ะอันนี้คือเรื่องงานต่อมา เผื่อบางคนถามว่าแล้วมันส่งผลกระทบต่อช่องผมไหมคำตอบคือมีส่งผลกระทบอยู่ระดับหนึ่ง อย่างแรกก็คือ live stream เราจะไม่ได้ไลฟ์สักพักหนึ่งประมาณ 1 เดือน เพราะเหตุผลว่าทำไมที่ผมจะไม่ได้ live stream ง่ายๆครับ คือบ้านที่ผมอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันมี Wi-Fi ใช่ไหมแต่บ้านเนี้ยบ้านที่ผมอยู่เป็นบ้านของผมเองเนี่ยก็คือแถวบ้านฟ้าคนหลวงหนึ่งเนี่ยไม่มี Wi-Fi แล้วถามว่าทำไงถึงจะติดตั้ง Wi-Fi ได้ ผมต้องรอเงินเดือนตัวเองก่อน <laughs> ผมต้องรอเงินเดือนที่ฝึกงานก่อนเงินเดือนแรก ถ้าเกิดว่าผมได้เงินเดือนแรกมาเมื่อไหร่ ผมจะติดตั้ง Wi-Fi แน่นอน แบบ 100%คือไม่สนไม่แคร์อะไรก็คือแบบกูได้เงินเดือนแรกมาเมื่อไหร่สิ่งที่กูจะทำอย่างแรกเลย ติดตั้ง Wi-Fi ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเออเราจะติดตั้ง Wi-Fi ไหน AIS Fiber หรือ 3BB หรือ COT อันนี้ขอดูก่อนที่แน่ ได้เงินเดือนแรกมาเมื่อไหร่ติดตั้ง Wi-Fi อย่างแน่นอน นะครับผม แล้วก็ บวกกับเกมเนื้อเรื่อง Wuwa Zenless Zone Zero Honkai Star Rail 3เกมนี้ขออนุญาตเว้นเป็นพิเศษก่อนแล้วกันนะ เพราะเนื่องจาก 3 เกมนี้ในเรื่องยาวมาก โดยเฉพาะ Honkai Star Rail ไอเชี่ยนี่ตัวดีเลย นะผม Zenless Zone กับ Wuwa ไม่เท่าไหร่หรอก Zenless ไอ Honkai Star Rail เนี่ยเยอะสุดแล้ว Wuwa อาจจะยังรายได้อยู่ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นเนี่ยก็ระดับหนึ่งนะผมประมาณ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง คือไม่เกิน 6 ชั่วโมงแน่นอนเลยมานี้ นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็ live stream ก็อาจจะหายไปประมาณสักช่วงเดือนกว่าๆเพราะว่าที่บ้านผมมันไม่มี Wi-Fi เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตมือถืออย่างเดียวอะไรมานี้จนกว่าจะได้เงินเดือนแรกก็ถ้าเกิดว่าได้เงินเดือนแรกมาเมื่อไหร่ก็ติดตั้ง Wi-Fi อย่างแน่นอนนะครับผมต่อมาเกี่ยวกับวิดีโอถามว่าผมจะยกเลิกทำไหมคำตอบคือ ก็น่าจะยังทำอยู่แค่ว่ามันมีโอกาสทำหรือเปล่านั่นแหละแล้วก็มันจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทำไหมก็ถ้าเกิดว่าสมมุติในช่วงนั้นมันมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำได้ผมก็จะพยายามทำให้ได้แล้วกัน นะผมคือผมก็จะไม่พยายามไปกระทบ ต่อการทำงานแล้วกันนะครับผมเนาะก็คือถ้าเกิดว่าทำคือถ้าเกิดสมมติทำคลิปนะ ก็เผลอๆอาจจะทำตอนที่เลิกงานแล้วคือถ้าเกิดว่าในช่วงเลิกงานแล้วมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำผมก็จะทำนะผมย้ำเลยครับย้ำเลยแล้วกันนะครับว่า ทำแน่นอนอย่างไงก็คือทำ นะผมเนาะทำแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นมันไม่มีคอนเทนต์อะไรทำก็จะปล่อยปละละเลยไปก่อน ก็คือยังมีการยุ่งกับช่องเหมือนเดิมแค่ว่าอาจจะหายตัวไป สักพักหนึ่ง นะครับผมโอเคก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับการประชาสัมพันธ์ของช่อง GGwowGOTV นะผมเนาะก็โทษทีแล้วกันที่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะกันนะครับผมเนาะเพราะว่าด้วยความที่นะเราแค่มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็เกี่ยวกับ YouTube ช่องผมนะครับว่าเฮ้ยหลังจากที่เราได้งานเนี่ยมันส่งผลอะไรเกี่ยวกับช่องผมบ้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคไปละก็ ทำงาน วันแรกพรุ่งนี้ 26 พฤศจิกายน ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะ พยายามนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายจ้า